เปิดคลิปแรกกันด้วยคลิปโชว์ขี่ snowmobile อย่างชิล มีการยกล้อหน้าโชว์ด้วย ไม่สิ มันไม่มีล้อหน้านี่หว่า เชดยกแบบ 90 องศาเลย ไปได้ยังไงวะน่ะ เอาที่โกยผงมาทำการครูดทรายออก แม่ แค่นี้ก็ฟินแล้ว มองแบบแรกโคตรเหมือนแม่เหล็กเหลวเลยว่าไหมครับ ผมเคยเห็นงานศิลปะลักษณะนี้อยู่นะครับ เขาจะเอาสีอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มาแปะลงไปให้มันเป็นหนามๆแบบนี้ นี่ไงนี่ไง อุบะ ย่อมาแต่ไกลเลย เตรียม take off แน่นอน โอ้โห สเก็ตบอร์ดติดเท้าดีๆ เฮ้ย สเต็ปอย่างได้ จันทร์ อังคาร อ้าว <laughs> นึกว่าเล่นกันที่แท้โดนแกงหรอกเหรอ อย่างจี้ว่าแต่เจ๊เคยเล่นโดดหนังยางมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย ให้ดูแพ็คน้ำทำไม ฮึจริงดิ ไม่ได้มาโชว์กระโดดบนแทมโพลีนอย่างเดียว ขี่อะไรมาด้วยวะเนี่ย เป็นจักรยานที่เอาไว้ใช้ซ้อมโดดบนแทมโพลีนหรือเปล่า ว้าว ดูเหมือนจะเป็นแท่งโลหะนะครับ บินออกจากมือยังกับแมลงเม่าอ่ะ ดูดิ หมุนตริ้วเลยครับคุณผู้ชม หมุนเพราะสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ช่างเป็นภาพที่แปลกตามาก แม่เจ้า นี่มันเทพบุตรชัดๆ ถ้าผมจะไม่ผิดพ่อหนุ่มคนนี้น่าจะเป็นนายแบบและก็ดารานะครับ ที่ชื่อว่านิกเบสแมน นอกจากจะหล่อขั้นเทพแล้วยังควงกระบองเก่งเว่อร์ๆอุ๊ย ลักษณะแป้งแบบนี้คล้ายๆการทำขนมข้าวเกรียบปากหม้อเลยครับ ดูดิ พอแผ่นแป้งสุกแล้วยิ่งเหมือนเข้าไปอีก โอ้ยังกับแผ่นมาสก์หน้าเลยเว้ยเฮ้ย ไปชมการโชว์เล่นสปริงเรนโบว์แบบเบาๆกันครับ นี่เบาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห พี่แกเล่นได้สนุกมาก ขนาดผมเล่นไม่เป็นยังอยากซื้อมาเล่นบ้างเลย คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่า พอเอาดินมาตัดแบบนี้แล้ว มันดูคล้ายเลือดหมูเลย ดูเหมือนจะเป็นการซักพรมนะครับ พอซักเสร็จแล้วก็ต้องทำการรีดน้ำออกจากพรม ไถทีนี่พรมนี่เรียบแปร่เป็นทางเลยครับ ยังก็รีดผ้า วู้รถไฟเหาะตีลังกาถอยหลังแบบนี้ มันเป็นภาพย้อนกลับหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าถอยขึ้นมาสูงมากอุ๊ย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 ผมว่ามันไม่ใช่ภาพย้อนกลับแล้วล่ะแบบนี้ อุ้ยหวาดเสียวไส้ติ่ง ไอแบบนี้เรียกว่าเป็นซูชิโรได้ไหมครับเนี่ย ทำซะน่ารักเชียว เฮ้ย ทำได้ยังไงเนี่ย หมายถึงทำไปได้ยังไงเนี่ย หยอกหยอกคล้ายแป้งโรตีสายไหมเลยแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เขาใช้น้ำเย็นในการทำแป้งให้เป็นแผ่นเหรอ เฮ้ยแปลกดีว่ะ โอ้กรรไกรไขผ้าไหม ตัดน่องไก่ขาดทั้งกระดูกเลย อเนกประสงค์จัดใช้กระเทาะเปลือกวอลนัทก็ได้เปิดฝาขวดก็ดี เป็นขนมปังที่มีรูปทรงธรรมดา แต่ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลยเนาะอู้มีไส้แยมบลูเบอรี่ด้วย ผมเลยอย่างชอบเลยไส้นี้ โอ้โห โชว์เล่นท่านิดหน่อย แต่เท่มากๆ ไอ้ยะ แต่ละท่าไม่ซ้ำกันเลยครับ ว้า ทำไมสมัยผมเด็กๆไม่มีของเล่นเจ๋งๆแบบนี้บ้างวะเนี่ย เหมือนได้เล่นตู้คีบตุ๊กตาในห้างเลยครับ เพียงแต่เปลี่ยนจากคีบตุ๊กตามาเป็นคีบลูกบอลขนาดจิ๋วแทน นี่เป็นระบำใต้น้ำที่เจ๋งที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วครับ ทำได้ยังไงอะทำท่าเดิน moonwalk ในน้ำโดยที่เอาหัวทิ่มลงไปในก้นสระบ้าไปแล้ว ไปชมลีลาการเล่นบาเดี่ยวที่ดูเรียบง่าย แต่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำได้ จังหวะที่ยกตัวขึ้นและขาชี้ฟ้าโคตรเท่ เฮ้ย เป็นเครื่องทำลูกโป่งฟองสบู่ที่น่ารักโคตรๆคิดได้ยังไงครับเนี่ย เอาน้องหมาที่กำลังซดซุปมาเป่าลูกโป่ง จะถูกจะแพงก็ให้แดงไว้ก่อน พูดไปเรื่อย โอ้เพ้นสีเล็บแค่ครึ่งเดียวเองแฮะ อ๋อทำเป็นรูปแตงโม หมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้ มองไม่ออกเลยแฮะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวรอให้หยุดหมุนก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูกันอีกที อะไรเนี่ย คล้ายข้าวเหนียวที่แช่ไว้เลย รูบิกคิวเวอร์ชั่นล้อฟันเฟือง ดูจากลักษณะแล้วเหมือนจะเล่นยากกว่ารูบิกธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็ยากเท่ากันนั่นแหละ ใครสนใจก็ไปตำกันได้นะครับ search ไปว่ารูบิกฟันเฟือง หมุนไปหมุนมาเสร็จเฉย แม่นางผู้นี้รับประทานหลอดไฟเป็นอาหารหรือเปล่าครับเนี่ย มันจ้าซะเหลือเกิน ดูจากท่วงท่าการเต้นของเธอแล้ว น่าจะเป็นการเต้นแทงโก้นะครับ หรือภาษาไทยก็คือเต้นมะม่วงนั่นเองนั่นมัน mango โอ้โห หมุนยังไงของเขาวะเนี่ย แผ่นแป้งติดมือจะจัดราวกับว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเลย มาเป็น combo โอ้โห มีร่อนขึ้นฟ้าอีก เรียกได้ว่าเจ๋งตั้งแต่ขั้นตอนการใส่สีลงไปในเหยือกเทนมแล้วอะ Oh my gosh เป็นงานลาเต้อาร์ตที่งามปะลำปะเหลือ มันคือรูปหงส์สินะ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับ มันดูเพลินมาก กว่าจะออกมาเป๊ะขนาดนี้ใช้เวลาซ้อมกันกี่วันครับเนี่ย ไปดูการขัดเหรียญด้วยเลเซอร์กันครับ ว่าจะออกมาเป็นจะไดแม่เจ้า ใหม่กลิ้ง อย่างกับเพิ่งออกมาจากโรงกษาปณ์ เงาวับเลยอะ ไปชมงานศิลปะสุดแนว ในขวดแก้วขนาดจิ๋วกันครับ ถ้าได้เห็นแค่ชิ้นงานที่เสร็จแล้วผมอาจจะเฉยๆนะครับ แต่พอเห็นขั้นตอนการทำแล้วน่าทึ่งมาก เห็นพี่คนนี้ปุ๊บ รู้เลยครับว่างานที่ออกมาต้องเจ๋งมากแน่ๆ ว้าววาดเสาเป็นรูปคนยกน้ำหนักกำลังแบกเสาอยู่ จากผลงานของพี่แกที่ผ่านมา ผมว่าอันเนี้ยเนียนสุดละ ไปดูกันครับว่าเขาจะเอาลูกปัดทรงกระบอกมาเรียงเป็นรูปอะไร ว้าว ต่อออกมาเป็นรูปสมมาตรเป๊ะเลย What the heck นี่มันคือใบเลื่อยใช่ไหมครับเนี่ย แล้วเอาไปใช้ยังไงอะ มีอุปกรณ์ปอกเปลือกแบบนี้ด้วยเว้ย นี่มันลูกเสาวรสนี่หว่า ครึ่งหนึ่งของชีวิต นั่นแอมสาวรักษ์ ดูจากลักษณะทางกายภาพแล้ว น่าจะเป็นมันชนิดหนึ่งนะครับ เป็นมันที่มีขนาดหัวใหญ่มาก เย้ย พอเอามาปิ้งแล้วยังกระท่อนไม้เลยอะ ยิ่งพอลอกเปลือกไม่ไหม้ออก ยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่ดูดิ เออดีเว้ย ไม่ต้องใช้ที่โกยผงตักใส่ถังขยะเลยครับ ใช้การดูดซวบเอาเลย อวัยวะของน้องฉลามที่กำลังขยับพึบพับพึบพับอยู่นี้ ก็คือเหงือกฉลามนั่นเอง ว่าแต่ทำไมน้องหลามตัวนี้มันน่ารักจังวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าไอ้ของเล่นนี้ มันเป่ายิงฉุบได้ด้วย เจ๋งมาก ถ้ามาขายในเซเว่นนะครับ ขายดีแน่นอน เชื่อดิ โอ้โห เฮ้ย พอได้เจอถนนหนทาง แล้วก็วิวทิวทัศน์สวยๆแบบนี้แล้ว ไม่อยากจะขับรถให้ถึงจุดหมายเร็วๆเลย คล้ายๆแผ่นแป้งโรตีสายไหมอีกแล้ว แต่แผ่นเล็กกว่า ถ้าไม่มีคนคอยหยิบแผ่นแป้งออก มันจะหลุดเองไหมนะ อยากรู้จัง นี่แหละครับ สิ่งที่ผมต้องการ ห้องน้ำตามห้างตามโรงพยาบาลควรจะมีสิ่งนี้ จะได้ไม่ต้องเอามือไปสัมผัสฝารองนั่งฝาปิดชักโครกโดยตรง จะไปทางไหนดีนะ ไปขวาดีหรือไปซ้ายดีอะขวาดีกว่าซ้ายซ้ายอะขวาขวาซ้ายดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ นี่มันเป็นการถูพื้นหรือว่าดูดฝุ่นครับเนี่ย อ๋อ ดูเหมือนจะเป็นไม้ถูพื้นที่สามารถดูดฝุ่นได้นะ ยังกะทาสีไม้ใหม่ ที่กำลังเอาขึ้นมาจากหลุมกอล์ฟนี้ มันมีชื่อเรียกว่า Putting Green Golf นะครับ ไอ้ยะ สาระเฉย อู้ยาวจัง นี่มันคือแป้งเหรอ แม่เจ้า หน้าตัดเป็นรูปปมเชือกอย่างสวย อันนี้ผมรู้จัก มันเป็นอุปกรณ์ช่วยในการเคลื่อนย้ายหินนะครับ คล้ายๆสายพานอะไรเงี้ย เห็นไหม มันจะค่อยๆดันหินขึ้นไปเรื่อยๆ แม่ต่อตัวประกอบร่างกันยังกับหุ่นยนต์ขบวนการเซนไตเลย เหวี่ยงขนาดนี้หงุดหงิดอะไรมาครับนี่ แฮ่คนละเหวี่ยงกันแล้ว ไอ้เจ้าเครื่องเชื่อมชนิดนี้มันมีชื่อเรียกไหมครับเนี่ย เห็นหลายคลิปมากเลยนะ แต่ไม่รู้จักชื่อ สามารถเชื่อมโลหะได้โดยที่ไม่ต้องใช้ลวดเชื่อมเลยครับ แม่จะโว้ย คนมุงดูรุมถ่ายรูปกันเยอะเลยครับ ยังกะดูเซเลบ จะว่าไปแล้วเจ๊แกก็สวยเหมือนนางเอกหนังจีนเลยนะเนี่ย ถ่านเตาเผา ร้อนระอุจัดจัดขนาดแค่ดูคลิปยังรู้สึกร้อนเลย เอาไม่ใช่นี่หว่า ไม่ได้เปิดพัดลมนี่เองปะโถ ยิ่งรอบในการหมุนเยอะเท่าไหร่ รูปที่ได้ออกมาก็ยิ่งสวยมากเท่านั้น <laughs> ขนหานี่ลุกฮือเลย ไม่ต้องถ่ายสักใกล้ขนาดนี้ก็ได้ คมชัดระดับ Ultra HD ดูงูเลื้อยมันฟินตรงไหนเนี่ย มันเป็นถุงใส่ที่สามารถดูดอากาศออกได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ ถ้าต้องมีการจัดส่งค่าส่งก็จะถูกลงอีกด้วย ใครพอจะทราบบ้างครับว่าไอโลหะที่เขาเอามาติดตามรูปนั้น มันคือโลหะชนิดใด อะหือ งานละเอียดละเอียด ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า แค่แกะห่อไม้บรรทัดก็ทำให้ฟินได้ เป็นไอเทมที่เหมาะกับคนที่ชอบชงน้ำชากินมากๆ ใช้งานง่ายมากเพียงแค่ชักเข้าชักออกก็ชงชาเสร็จแล้ว ผมขอเรียกมันว่าสายยางสำหรับทำความสะอาดท่อแล้วกันนะครับแหย่สายยางเข้าไปทำความสะอาดท่อได้เลยยังกะสอดกล้องผ่าตัด ยอมใจพี่คนนี้จริงๆ ซื้อแท่นสำหรับเล่นเกมเต้นเหมือนในห้างมาไว้ที่บ้านเลย จริงจังเกมเต้นไปอีก ไม่ธรรมดา ช่างเป็นทิวทัศน์ที่ทั้งสวย และก็หนาวเย็นเยือกจนเหงือกสั่นในคราเดียวกัน เครื่องผลิตช้อนพลาสติก ปั๊มทีเดียวได้ช้อนมา 34 คันเลยครับ ไม่ต้องนับผมนับให้แล้ว มาเป็นแพยังกะปลาวง ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่มัชเมลโล่นะครับ แต่น่าจะเป็นโรงงานผลิตกระดาษทิชชู่นะ ม้วนทิชชู่บ้านเขาไม่มีแกนทิชชู่แฮะ อือหือจำมัมเสียจริงนะน้องเหมียว ทำไมขนหลุดเยอะอย่างนั้นล่ะลูก ปริมาณขนที่หลุดออกมาปั้นแมวได้อีกตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> มองแวบแรกนึกว่าเป็นลูกกลิ้งทาสีซะอีก ไม่ใช่เว้ย แป้งแผ่นยาวๆ ใช่แป้งหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าเป็นเครื่องรีดผ้าครับเนี่ย พรมเรียบเชียว เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน